ชื่อปันปันครับ เรียนจบมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับ เอ แบค ด้วยความที่ว่าสกอตแลนด์เป็นเมืองที่แบบว่ามีวัฒนธรรมที่เอ่อหลากหลายครับ แล้วก็ชอบสกอตแลนด์ที่ว่ามีผู้คนที่ว่าได้รับการต้อนรับดี แล้วก็ด้วยวัฒนธรรมครับที่ชอบ มีเรื่องโปรแกรมหรือคอร์สที่แต่ละมหาลัยมีนะครับ แล้วก็ได้มาคุยกับอาจารย์ ก็ได้เคลียร์กับคำถามที่มีอยู่นะครับ ก็ทุกคนแบบให้คำตอบได้ดีมากๆเลยครับ ข้อมูลใหม่สุดแล้วก็ว้าวที่สุดเอออย่างเช่นค่าใช้จ่ายต่อเดือนหรือที่พักหรืออาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเวลาได้คุยกับอาจารย์ หรือ staff ที่ให้ความช่วยเหลือก็ยินดีมากๆเลยครับเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์จากตรงนั้นจริงๆ แล้วก็ให้ข้อมูลได้ตรงแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์ครับ พี่พี่ McDucation ช่วยได้เยอะมากเลยครับ จัดการทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ช่วยประสานให้ข้อมูล แล้วก็ลงสมัครไปจนถึงวีซ่าหรือมีคำถามอะไร พี่พี่ McDucation ช่วยทุกอย่างเลยครับ แม็กดีมากครับ ก็ถ้าเปรียบสกอตแลนด์เป็นคนนะครับ ความรู้สึกที่ผมได้รับในวันนี้ครับ ก็จะเป็นความ friendly แล้วก็ความการต้อนรับที่ดีมากครับผมที่ทำให้ตกหลุมรัก จะให้เป็นแปดเต็มสิบครับ
ใครอยากไปเรียนต่อสกอตแลนด์มาเจอกันได้ที่งาน Scotland Application Day สัมภาษณ์และทราบผลทันที ลงทะเบียนได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย